แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
พระธาตุดอยหยวกคู่เมือง งามลือเลื่องภูลังกา รักสัตว์ป่าดอยผาช้าง ถ้ำผาตั้งตระการตา ตราดซาวางามล้ำเลิศ แหล่งกำเนิดแม่น้ำยม ยินดีต้อนรับสู่อำเภอปง เมืองแห่งต้นกำเนิดแม่น้ำยม ชื่นชมทะเลหมอกภูลังกา สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทันสิตา วชิรโพธิ์ทอง ชื่อเล่นชื่อน้องใบหอมค่ะ ปัจจุบันหนูกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง ห้องวิทยาศาสตร์พลังสิบ โรงเรียน Anubanpong(Bannaprang สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขตสอง หนูเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาคนหนึ่งที่ต้องประพฤติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียน เริ่มต้นง่ายๆ มาโรงเรียนให้ตรงเวลา แต่งกายให้เรียบร้อย ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน ทุกๆเช้า หนูมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ก็คือการทำเวรสี ร่วมกับเพื่อนๆคนอื่นๆ ในชั้นป ห้าทับหนึ่ง หนูได้รับเลือกตั้งเป็นคณะกรรมการสภานักเรียน มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ทุกๆเช้า ในกิจกรรมหน้าเสาธง หนูจะเป็นผู้กล่าวนำ ควบคุมการทำกิจกรรมหน้าเสาธง ร่วมกับสภานักเรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนูเป็นคนที่ชอบเรียนหนังสือ มุ่งมั่น ตั้งใจ และให้ความสำคัญในทุกๆรายวิชา หนูจะใช้เวลาว่างในวันหยุดไปศึกษาหาความรู้นอกห้องเรียน เช่น เรียนว่ายน้ำ เรียนร้องเพลง เรียนภาษาอังกฤษ เรียนฟ้อนรำ เรียนเดินแบบ ส่งผลให้หนูมีผลการเรียนระดับยอดเยี่ยม สี่จุดศูนย์ศูนย์ ต่อเนื่องทุกปี และทำให้หนูได้รับรางวัลระดับต่างๆมากมาย เช่น รางวัลการแข่งขันความสามารถด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ทีเด็ด รางวัลการแข่งขันวิทยาศาสตร์นานาชาติ ระดับจังหวัด เขตพื้นที่ รางวัลการแข่งขัน Storytelling ระดับเขตพื้นที่ รางวัลการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับเขตพื้นที่ รางวัลการเขียนเรียงความ ระดับเขตพื้นที่ ด้านที่สอง การมีทักษะในการจัดการและการทำงาน หนูเป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้ใหม่ๆ ทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ หนูจะเรียนเพิ่มเติมนอกห้องเรียน ทำให้หนูได้รับความรู้ ประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อนใหม่ และนำความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ มาแลกเปลี่ยน และเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่เพื่อนในห้องเรียนเสมอ หนูเป็นคนกล้าคิด กล้าแสดงออก ทำให้ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าห้องและหัวหน้ากลุ่มในเวลาทำงานเสมอ โดยหนูจะยึดหลักการทำงานเป็นทีม ทุกคนมีส่วนร่วม ทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ ส่งผลให้ได้รับรางวัลเยาวชนคนสร้างชาติ เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ รางวัลยังสมาร์ทยังทำดี รางวัลเด็กที่มีความเป็นเลิศพหุปัญญาแปดด้าน ด้านที่สาม ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สิ่งที่หนูภาคภูมิใจมากที่สุดคือการได้เกิดมาเป็นคนไทย อาศัยใต้ร่มพระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีที่ทรงเป็นประมุข หนูเป็นคนเชื้อชาติไทย และนับถือศาสนาพุทธ หนูประพฤติปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทย แต่งกายด้วยชุดไทยในวันสำคัญต่างๆ และยังสืบสาน อนุรักษ์ ร่วมหวงแหน และต่อยอดวัฒนธรรมไทย ด้านศิลปะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟ้อนรำ หนูสามารถนำศิลปะด้านการฟ้อนรำไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้อย่างภาคภูมิใจ การที่หนูได้มีโอกาสแสวงหาความรู้ ทำกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ นอกจากโรงเรียน ทำให้หนูได้รับความรู้ มีความเชื่อมั่น และประพฤติตนเป็นคนดี ทางด้านวาจา กิริยามารยาท จึงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นและเพื่อนๆได้ ผลงานเด่นด้านที่หนึ่ง ภาวะผู้นำ หนูเป็นผู้ที่ชอบการแสดงออก โดยเฉพาะเวลาเรียน ชอบแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้อื่น กล้าแสดงออก ชอบทำงานร่วมกับองค์กร และหน่วยงานอื่นๆ ในด้านต่างๆ จนได้รับแต่งตั้งเป็นยุวทูตวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ พศ สองพันห้าร้ หกสิบหก ได้รับคัดเลือกเป็นคณะกรรมการสภานักเรียน ได้รับคัดเลือกเป็นหัวหน้าห้อง เป็นพิธีกรของโรงเรียน เป็นมัคคุเทศก์น้อยพาเที่ยว และส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลเยาวชนคนสร้างชาติ เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ รางวัลทูตวัฒนธรรมสยาม รางวัลยุวทูตวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ รางวัลเยาวชนต้นแบบยังสมาร์ทยังทำดีจังหวัดพะเยา รางวัลผู้มีความเป็นเลิศ ด้านทักษะชีวิต พหุปัญญาแปดด้าน สพป.พะเยาเขตสอง รางวัลวัฒนธรรมวินิต จังหวัดพะเยา รางวัลเด็กดีเด่น อำเภอปง รับเกียรติบัตร ผู้ทำคุณประโยชน์แก่สถานศึกษา เผยแพร่ผลงานทางสื่อโซเชียล เพจเด็กดีมีเดีย ด้านที่สอง สุนทรียภาพนาฏศิลป์ดนตรี หนูเป็นผู้ที่ชอบแสวงหาความรู้สม่ำเสมอ รวมทั้งด้านนาฏศิลป์ การฟ้อนรำ การขับร้องเพลง การเล่นดนตรีไทย รวมทั้งการปลูกฝังจากครอบครัว ครูอาจารย์ จนเกิดเป็นความรัก หวงแหน อนุรักษ์ สืบทอดวัฒนธรรมไทย จนสามารถเผยแพร่ออกมาเป็นผลงานในด้านต่างๆมากมาย อาทิเช่น การแสดงนาฏศิลป์ล้านนา การเล่นซึง การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง เพลงไทยพระราชนิพนธ์ จนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ดังนี้ รางวัลชนะเลิศการแสดงฟ้อนล้านนา งานจูเนียร์ไอดอลไทยแลนด์ รางวัลชนะเลิศการแสดงฟ้อนบุปผาล้านนา Challenger Kids Thailand ชนะเลิศการแสดงฟ้อนบุปผาล้านนา ดาราวาไรตี้ภาคเหนือ ชนะเลิศการแสดงฟ้อนล้านนา งานศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ นครสวรรค์ ได้รับเหรียญทอง การแข่งขันรำวงมาตรฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขตสอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการร้องเพลงพระราชนิพนธ์ กลุ่มโรงเรียนปลงหนึ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่ง งานเปิดบ้านรัชดา เผยแพร่ผลงานทางสื่อโซเชียลต่างๆ ด้านที่สาม ทูตวัฒนธรรม หนูเป็นผู้ที่ชอบแสวงหาความรู้สม่ำเสมอ รวมทั้งด้านการพูด การวางตน มารยาท จิตอาสา เรียนรู้เรื่องการปรับบุคลิกภาพของตนเอง การใช้เวลาว่างหลังจากการเรียน จนทำให้หนูได้มีโอกาสหาประสบการณ์ ด้านการประกวดตามเวทีต่างๆทั่วประเทศ และได้มีโอกาสร่วมงานกับหน่วยงานต่างๆ เช่น วัฒนธรรมจังหวัด อำเภอ เทศบาล และได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลทูตวัฒนธรรมสยาม จังหวัดเชียงใหม่ รางวัลยุวทูตวัฒนธรรม จังหวัดเชียงใหม่ รางวัลหนูน้อยล่องสะเปาจาวละกร ได้รับรางวัลหนูน้อยเฮลตี้เมอร์เมด รางวัลหนูน้อยรัตนโกสินทร์จังหวัดพะเยา และได้รับรางวัลหนูน้อยมหัศจรรย์มหาวิทยาลัยพะเยา ได้รับรางวัลหนูน้อยนพมาศจังหวัดพะเยา ได้รับรางวัลหนูน้อยนพมาศอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ได้รับรางวัลหนูน้อยวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงคราม ได้รับรางวัลหนูน้อยวิถีล้านนาจังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีครับ กับผมนายกเทศมนตรีตำบลปง ขออนุญาตนำเรียน รับรองความประพฤติ ความสามารถ ของเด็กหญิงทันสิตาวชิระโพธิ์ทองหรือน้องใบหอม ตามที่ได้สังเกตและติดตามผลงานมาตลอด เนื่องจากสมัยเรียนอยู่ระดับอนุบาล น้องใบหอมได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลตำบลปง รู้สึกชื่นชมในความรู้ความสามารถในหลายด้าน เช่นมีความเป็นผู้นำสูงมาก ความรู้ความสามารถในด้านนาฏศิลป์ ดนตรี กีฬา เป็นตัวแทน ได้แนะนำ ในการประกวดโรงเรียน พระราชทานของเทศบาลตำบลปง โดยได้ใช้ภาษาหลักถึงสามภาษา ในการแนะนำเสนอผลงานในขณะนั้น ทำให้คณะกรรมการที่มาตรวจ มีความประทับใจเป็นอย่างมาก ปัจจุบันได้ติดตามผลงานของน้องมาตลอด มีความพัฒนาในทุกด้านดีเลิศ ทางเทศบาลมีกิจกรรมงานใด อย่างเช่นที่ผ่านมา เทศบาลได้จัดกิจกรรมตลาดนัดถนนคนเดิน ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนอนุบาลปง ได้นำนักเรียน มาร้องเพลงเปิดหมวกในช่วงหลังเลิกเรียน ก็มีน้องใบหอม เป็นหัวหน้าคณะ มาให้ความสุขกับพี่น้องประชาชน ตลาดนัดถนนคนเดิน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ก็ได้สังเกตน้องใบหอมมาตลอดนะครับมีความ ประพฤติเรียบร้อย มีคุณธรรมจริยธรรม เสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงปัจจุบัน เป็นเยาวชนที่สมควรได้รับการสนับสนุน ให้ได้รับการพิจารณาได้รับรางวัลนักเรียน พระราชทานต่อไป ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอนุรักษ์โปร่งสุยา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ้อย วันนี้นะครับจะคุยถึงเรื่องของน้องใบหอมนะครับ น้องใบหอมเนี่ยเป็นละออนที่มีจิตอาสาสูงมากนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลอ้อย บ่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของวันเด็ก น้องใบหอมก็จะมาเป็นพิธีกรให้นะครับที่โดยบ่รับค่าตอบแทน ในส่วนกิจกรรมของ วัฒนธรรมนะครับ น้องใบหอมเนี่ย มีการแต่งตัว แล้วก็ขอแสดง ในงานกิจกรรมอย่างเช่นกฐิน ผ้าป่า แล้วก็จะมีการแต่งตัวมาจากที่บ้าน บ่รับค่าตอบแทนนะครับ แล้วก็อยากให้ ละอ่อนหลายคนเนี่ยก็อยากจะเป็นเหมือนน้องใบหอม คือมีการกล้าแสดงออกรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของภาคเหนือของเฮา ในส่วนของเรื่องของ เอ่อสิ่งแวดล้อมนะครับ น้องใบหอมก็มีกิจกรรมร่วมกับทางอบต.บ่ว่าจะเป็นการปลูกป่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับ การ เอ่อที่น้องใบหอม ทำกิจกรรมร่วมกับอบต.ในเรื่องของตังวัด อย่างเช่นการไปทำความสะอาดในวันสำคัญต่างๆ อันนี้น้องใบหอมก็เสนอตัวเข้ามาร่วมกิจกรรม นะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดน้องใบหอมมีโอกาสได้รับทุนพระราชทานเนี่ย น้องใบหอมจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน นะครับ สามารถที่จะนำความดีงามนะครับของสถาบันพระมหากษัตริย์ได้เผยแพร่ให้กับ คนทั่วไปได้รับทราบรับรู้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับได้เล่าเรื่องน้องใบหอมในส่วนที่มีกิจกรรมร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลอ้อยครับ ขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ หนูจะมีวันนี้ไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณพ่อ คุณแม่ และท่านผู้อำนวยการ ดอกเตอร์ทองพันธ์ ปัญญาอุดมกุล และคุณครูโรงเรียน Anubanpong(Bannaprang ทุกท่าน หนูขอขอบคุณทุกท่านที่เมตตาให้โอกาสหนูได้รับการประเมินนักเรียนพระราชทานในวันนี้ หนูขอขอบคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ